ครับ
สวยงาม
เอ๊ะ โอ้ใส่สวยครับ หลังนี้ก็มีอาการครับผม ไปยังปอคอ โอ้ตายครับผม
ปลาจ้อย
พอยำไปแล้วกินตามหลังเลยครับ
เสื่อมไง
ปลาเสื่อมรู้ปลาเขา
เสื่อม
โอ้ นี่ก็กินตามหลังอีกครับผม ครับมาพบกับบ่าวโสดคนเดิมครับผม วันนี้ก็มาเมือง ใส่เบ็ดครับ ไม้เดิมครับผมน้องปลาไหล วันนี้ก็มาพร้อมทีมงานครับผม ไม้มือนี้ก็ ที่โล่งนะครับผม สวยงามครับผม มาลุ้นกันว่าสิมานบ่ครับ บรรยากาศก็ดีครับผม วันนี้
โอ้หนุ่มทำอะไรล่ะ
<laughs> ไม้ก็ดีครับผม นี่เป็นสองปลาเลยเลยตะ
ไม่ปวดจะได้มันอยู่
ใส่กันครับผม ไม้งามครับครับผม เมื่อวานคนกวดหลายผดครับผมปลาเราไม่ค่อยกิน ไม้ครับผม เอาครับเดี๋ยวใส่เบ็ดให้แล้วกันครับผม จังมาลุ้นกัน ไม้งามครับผมมื้อนี้ เมือง พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม นี่เราใส่เบ็ดนะครับผม ไปครับใส่มันเสร็จก่อนครับ นี่ผมสิลองใส่มือด้วยครับจากหลังหนึ่งพี่น้องว่ามีป่าบ่ครับบวกหน่อยๆ สุดซ้ำนี่ครับผม ผมใส่ไว้หลังหนึ่งครับผม ครับใส่แล้วพอดีครับผม คำเลยครับผม เดี๋ยว นั่งพักจังหน่อยครับผมจังไป ยามกันครับผม เมืองทีมงานครับผม ทุกแคม โอ้ย่างปลาพร้อมก็สิสุกหมดแล้วนั่นเท้า กี่หอยบ่ครับ
เออบ่คือดอกนี่
โอ้เจียบดี
โอ้ไม่ใหญ่พูด
ๆครับ เริ่มยับเบ็ดกันแล้วครับผม ตอนนี้ครับ สองทุ่มแล้วครับผม หลังนี้มีอาการครับผม หลังนี้มีอาการ มีปะมีตัวปะ
มี
ฮะ
มี
มีตัว หลุดหลุด อืม มีตัวครับ
สวยงาม
เอ๊ะ โอ้ใส่สวยครับ
เขา
หลังนี้ก็มีอาการครับผม ไปยังปอคอโอ้ตายครับผม
ปลาจ้อย
ใส่งามเนอะ ตาย มันมันครับมันมัน
งง
โอ้ย
โดนนะครับปลา
หลังนี้โดนครับ มีอาการ
ปลา
ยืบยืบยืบ
ปลาเสื่อม
ไปยังครับผม
ปลาเสื่อม
อือ
ปลาเสื่อม
โอ้ถือปลาเสื่อมด้วย ไปยัง
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
อืมโอ้ใส่งามครับผม
ปลาขาว
ฮะ ปลาข้าวน้อย
เออเสื่อมเว้ยเสื่อม
รอ เสื่อมรอ ใส่สวยครับ ปลาเนื้ออ่อน
ปลามีจุดหมู่นี้ เสื่อมบ่วะ เสื่อมแล้วเนาะ
แม่นวะ
จักเสื่อมละ
ปลาขาวเป็นแนวไหนเหมือนกัน
ไอ
ไอ้มันมันครับ หลังในมุมนี่ ปลายังครับผม
ปลาเสื่อม
อือ
ปลาเสื่อม
โอ้ถือปลาเสื่อมด้วย ปลายัง โอ้ครับกินเลี้ยงหลังเลยครับโอ้ใส่งามส้มตะ ตัวใหญ่พร้อมของผม
เอ้ย ระวัง
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟัง
ระวังระวัง
ว้าว โอ้ใส่สวย ใส่สวยครับใส่สวย มาอีกหนึ่งแต้มครับผม
ไป
เอาเอาเอีย มันมันครับผม อืม โอ้ปลาบอนดีครับพี่น้อง นึกว่าเลี้ยงไว้อยู่แล้วครับ พอยำไปแล้วกินตามหลังเลยครับ
เสื่อมไง
ปลาเสื่อมหรือปลาเข่า
เสื่อม
โอ้ปลาเสื่อมหรือปลาเข่าพี่น้อง ปลาเสื่อมแล้วเนาะ
มีจุด
ขึ้นมาตกดิ โอ้ เฮ้ย โอ้ตัวใหญ่ครับผม
มีมีจุดถึงบ่
มันมันครับ
จุดข้างหู จุดข้างหูปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมตัวใหญ่ปลาขาว
ปลาเสื่อม
โอ้บ่เคยเห็นปลาเสื่อมใหญ่บัด
ปลาขาวมัน
กินตามหลังเลยครับผม ย่ามไปแล้ว เอา มัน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  นี่ก็กินตามหลังอีกครับผม ปลาค่อน้อย หลังจากย่ามมาแล้วกินอีกแล้ว
ยามเบ็ดสุดดูกำอีกแล้ว
อืม หลังได้กินอีกละ
อู้น
พูดแล้วพูดก็กินอีกเลยครับ กินตามหลังเลยครับสองหลังติดต่อกัน
ไปยังวะ
ปลาคอปลาคอ ลากกันมาก่อน บัง เอาดิ กินตามหลัง ครับผม โอ้ ใส่เดียวกันเลยครับ
สวยครับใส่สวย
สวยๆมันมัน กินตามหลังเลย ว่าไม้นี่ไม้เด็ดอยู่ คนบ่ค่อยกวนพร้อมครับผม เมื่อคืนคนกวนคักโพด ปลาเลยบ่ได้กินเบ็ดเลย ปยัง กลับหลังไปกินตามหลังอีกแล้วครับผม
หมดย่ามหมดเบ็ดดอกเบ็ด
กินตามหลังอีกแล้วครับผม มันมันมัน เอ๊ะ โอ้ปลาคอปลาคอเหรอ
เฮ้ยไปไปตัวนั้นไปจ่อย มีสองตัว
โอ้ ไปไปเอามา
มันมีสองตัว
โอ้ใส่เปลี่ยนเหยื่อไปว่าหันเองครับผม
ใส่สวยครับใส่สวย
บอลตามหลังเลยครับ
ใส่สวย
พอตะยางกลับขึ้นไปเอาตัวหลังอีกตัวนี้กินตามหลังอีกแล้ว โอ้ถึงไม้แล้วครับ เมื่อนี้มาถึงไม้แล้วครับ สวยๆสวยๆ ว่าได้เยอะตัวละหลายตัวแล้วครับ ไปครับจึงรุ่นหลังต่อไป หลังนี้มีอาการครับผม ไปยังครับผม ปลาคอบ่
ตายจ้อย
ไปยังนะ
โอ้โห
เฮ้ย
อาปาก
โอ้นึกว่าบ่มีหัว
อาปากจะดู
ตายแล้ว พยายามดึกเนาะ ตายแล้ว ตายใส่งามครับใส่ เดียวกันเลยครับ งามๆครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม ถึงไม้แล้วครับมือนี้ มันๆ เอ้าเหยื่อ เดือนแจ้งครับผมมือนี้
ครับอย่างไรมันมีมันมีตู้อยู่ที่
เดือน เดือนแจ้งครับ หลังนี้โดนครับผม
ปลาอะไรวะ
มีอาการไปยัง
ชอบชอบใช่ไหม
อุ้ยตัวสวย โอ้ สวยงาม หน่อมือเนี่ย โอ้สวยงามครับผมมันมัน ติดแต้ม
อุ้ยเหลือช้างดอก
หลังนี้ มีอาการอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับตั้งนี้ เดี๋ยวไปลองนะ
สวยสวยสวย สวยสวย
เฮ้ย
นี่นี่
โอ้สวยสวย
ออก
มา
สวยสวยครับ
สวยสวย ไหน
สวยสวย
โอ้สวยสวย มานี่แล้วครับ หลังนี้สองตัวแล้วครับ ยอดเลย เหยื่อจิ้งหรีดทำงาน โอ้โดนปลาค่อน้อยครับผม ดังนี่ นี่บ่กินเหยื่อเบิดสองสามรอบ <laughs> ก่อนหน่อย ครับเติมกัน
เอามา
มาสรุปกันครับผม ได้หลายตัวอยู่ครับผม อะไรเงี้ย จะลุ้นกันต่ออีกมื้อเช้าครับผม
ไป